โรงเรียนบ้านวังโรงใหญ่สามัคคี ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินห้องเรียนคุณภาพทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง ก่อนรับชมการนำเสนอห้องเรียนคุณภาพ ขออนุญาตนำเสนอข้อมูลโรงเรียนบ้านวังโรงใหญ่สามัคคีพอสังเขปครับ โรงเรียนบ้านวังโรงใหญ่สามัคคี ตั้งอยู่ที่ 91 หมู่ 7 ตำบลวังโรงใหญ่ อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา โรงเรียนบ้านวังโรงใหญ่สามัคคี มีหมู่บ้านในเขตบริการทั้งสิ้นจำนวน 5 หมู่บ้าน ประกอบด้วย บ้านวังโรงใหญ่ บ้านถ้ำมังกรทอง บ้านฝ่ายหลวง บ้านหนองสองห้อง และบ้านซับกระจาย มีนางสาวจิรนันท์ ไมขุนทศ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 18 ท่าน มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น 273 คน โรงเรียนได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพและแผนปฏิบัติการประจำปี มีกระบวนการนิเทศภายใน และมีคำสั่งมอบหมายงานที่ชัดเจนและเหมาะสมกับบุคลากร มีการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ จัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อสนับสนุนอย่างครอบคลุม โรงเรียนมีเครือข่ายพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา ทั้งภายนอกและภายใน มีการพัฒนาคุณภาพบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ คุณครูยังได้ผลิตสื่อที่หลากหลาย และเหมาะสมกับกิจกรรม และใช้แหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกโรงเรียนในการจัดประสบการณ์
สวัสดีค่ะ คุณครูรัศมีบำรุงจิตนะคะ เป็นคุณครูระดับชั้นประถมวัย ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนบ้านวังโรงใหญ่สามัคคีค่ะ ในการบริหารการจัดการชั้นเรียน ได้จัดให้มีส่วนของสถาบัน คือ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีการจัดเอกสาร สื่อการสอนอย่างเป็นระเบียบ รวมถึงโต๊ะ เก้าอี้ โต๊ะรับประทานอาหาร ห้องเรียนมีความสะอาดและมีแสงสว่างเพียงพอ ในตอนเช้าคุณครูจะนำนักเรียนร่วมกันทำความสะอาด เพื่อปลูกฝังนักเรียนให้รู้จักความสามัคคี ความมีระเบียบวินัย และหน้าที่ของตนเองค่ะ มีการจัดเก็บอุปกรณ์ ภาชนะของใช้ส่วนตัวอย่างเป็นระเบียบ รวมถึงของใช้ส่วนตัวอย่างพอเพียงสำหรับนักเรียนทุกคน และมีการปฏิบัติตามมาตรการการเฝ้าระวัง การแพร่ระบาดของโรคติดต่อในห้องเรียนค่ะ มีรายชื่อสมาชิกในชั้นเรียน มุมผลงานของนักเรียน และมุมจัดประสบการณ์ในห้องเรียน มีสื่อการเรียนการสอนที่หลากหลาย มีป้ายนิเทศให้ความรู้สอดคล้องกับหน่วยการจัดประสบการณ์ มีอุปกรณ์ ICT ไว้ให้เด็กๆได้ใช้งาน มีจุดอำนวยความสะดวก เช่น จุดน้ำดื่ม มีห้องน้ำที่อยู่ในอาคารเรียน เพื่อสะดวกให้นักเรียนได้เข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัว
สวัสดีค่ะ ครูคณิษฐาเพชรขุนทศ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ รับผิดชอบ ประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านวังโรงใหญ่สามัคคีค่ะ ในห้องเรียนคุณภาพระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้จัดให้มีสัญลักษณ์สถาบันของชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ มีการจัดเก็บเอกสารที่เป็นระเบียบ และจัดให้มุมห้องเป็นที่จัดเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาด ในห้องเรียนมีการจัดโต๊ะเรียนอย่างเป็นระเบียบ และมีแสงสว่างเพียงพอต่อการเรียน มีอุปกรณ์ไฟฟ้า พัดลม ซึ่งติดตั้งอย่างปลอดภัย และสามารถใช้งานได้ มีการจัดเตรียมหน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์ไว้ให้กับนักเรียนค่ะ มีสถานที่จัดเก็บของใช้ส่วนตัวเพื่อความเป็นระเบียบ มีการทำความสะอาดบริเวณจุดสัมผัสเสี่ยง ทุกวันมีการจัดทำข้อตกลงในห้องเรียน รายชื่อสมาชิกในห้องเรียน และตารางจัดการเรียนรู้ค่ะ มีมุมส่งเสริมการอ่านในห้องเรียน มุมแสดงผลงาน จัดวางสื่อและอุปกรณ์ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีป้ายนิเทศให้ความรู้ บรรยากาศในห้องเรียนน่าเรียน และมีพื้นที่เพียงพอต่อการทำกิจกรรมที่หลากหลายค่ะ
สวัสดีครับ สุริยงยิ่งใจธรรม ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ ประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 รับผิดชอบวิชาศิลปะดนตรีและนาฏศิลป์ครับ ในห้องเรียนได้จัดให้มีสัญลักษณ์สถาบันของชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ มีการจัดเก็บเอกสารที่เป็นระเบียบ และจัดให้มุมห้องมีที่จัดเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาด ในห้องเรียนมีการจัดโต๊ะอย่างเป็นระเบียบ และมีแสงสว่างเพียงพอต่อการเรียน มีอุปกรณ์ไฟฟ้า ซึ่งติดตั้งอย่างปลอดภัย และสามารถใช้งานได้ มีการจัดเตรียมหน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์ไว้ให้กับนักเรียน มีการจัดทำข้อตกลงในห้องเรียน รายชื่อสมาชิกในห้อง และตารางการจัดการเรียนรู้ มีมุมแสดงผลงาน จัดวางสื่อ และอุปกรณ์ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีป้ายนิเทศให้ความรู้ บรรยากาศในห้องเรียนน่าเรียน และมีพื้นที่เพียงพอต่อการทำกิจกรรมที่หลากหลาย ในส่วนของครู ได้มีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ด้วยการเข้าอบรม และนำผลการพัฒนาตนเองมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ที่มีผลต่อคุณภาพผู้เรียน โดยการใช้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ด้วยการใช้สื่อการสอน CAI เข้ามาสอดแทรกในบทเรียน
โรงเรียนบ้านวังโรงใหญ่สามัคคี ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านไว้ณโอกาสนี้